น้ำยาทำความสะอาดทำร้ายปอดเทียบเท่ากับสูบบุหรี่ 20 ซองต่อวันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลืมป่วยพอดแคสต์ครับ กับผมพีทพีรวัตรสาระดีๆยามเช้าที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประเด็นของน้ำยาทำความสะอาดอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยทำร้ายปอดนะครับ เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ถึง 20 ซองต่อวันเลยนะครับ ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ โดยนะครับมีการสำรวจผู้หญิงกว่า 6,000 คนนะครับ ที่ใช้น้ำยาทำความสะอาดมามากกว่า 20 ปีนะครับ เพื่อหาผลกระทบต่อสุขภาพ ผลปรากฏว่าปอดของผู้หญิงที่ทำอาชีพแม่บ้านนะครับ ถูกทำลายนะครับ เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ 20 ซองต่อวันนะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับ น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยยังส่งผลต่อส่วนอื่นๆ และยังเป็นอันตรายต่อร่างกายมากทีเดียวครับ จะส่งผลต่ออะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่น้ำยาทำความสะอาดนะครับทำลายร่างกายของเรานะครับ คือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเสื่อมประสิทธิภาพครับ มีผลงานวิจัยนะครับในปี 2012 นะครับ เผยให้เห็นว่าการอยู่ในที่ปลอดเชื้อเนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่ที่มีเชื้อโรคเล็กน้อยนะครับ โดยได้ทำการทดลองนะครับในหนูทดลอง 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกใช้ชีวิตในที่ไม่มีเชื้อโรคเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ผลสรุปว่าหนูที่อยู่ในที่ที่มีเชื้อโรคบ้างนะครับ สุขภาพดีกว่าและภูมิคุ้มกันดีกว่านะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคนเรานะครับทำความสะอาดมากเกินไป ภูมิคุ้มกันก็จะเสื่อมถอยลง เพราะว่าไม่ได้มีการตอบสนองต่อเชื้อโรคต่างๆ นั่นเองครับ อย่างที่2นะครับคือมลภาวะทางอากาศนะครับ จะแทรกซึมเข้าสู่ปอดได้ครับ การใช้น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยจะทำให้อากาศที่บ้านนะครับ เป็นพิษขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากผลการศึกษาในปี 2006 นะครับ ชี้ให้เห็นว่าน้ำยาทำความสะอาดส่วนใหญ่นะครับ มีส่วนผสมของสารประกอบอินทรีย์ระเหยนะครับ หรือว่า VOC นะครับ สูงมากๆเลยนะครับ สารตัวนี้ โดยสารตัวนี้เนี่ยจะทำให้อากาศปนเปื้อน และจะไปทำปฏิกิริยากับอนุภาคขนาดเล็กในอากาศนะครับ เมื่อเราสูดดมเข้าไปเนี่ย จึงทำให้ปอดถูกทำร้ายทันทีเลยครับ ตัวอย่างน้ำยาทำความสะอาดที่มีสารเคมีทำลายปอดนะครับ ก็คือน้ำยาที่มีกลิ่นส้มหรือกลิ่นผลไม้ต่างๆนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือเป็นพิษต่อเด็กครับ มีการศึกษานะครับจากประเทศจีนนะครับ ได้สำรวจโรงเรียนนะครับ 21 แห่งนะครับ พบว่าเด็กที่ครอบครัวใช้น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยที่บ้านมีโอกาสเป็นโรคเยื่อจมูกอักเสบนะครับ เพิ่มขึ้นถึง 29-97% เลยนะครับ โอ้โห สูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ และเมื่อนำน้ำยาทำความสะอาดที่มีสารเคมีแตกต่างกัน 14 ชนิดนะครับ มาศึกษาต่อนะครับ ก็พบว่าสารเคมีเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อเยื่อจมูกอักเสบรุนแรงได้มากขึ้นอย่างน่าตกใจเลยครับ อย่างที่ 4 ที่ส่งผลต่อสุขภาพคือโรคหืดหอบครับ การใช้น้ำยาทำความสะอาดแบบสเปรย์นะครับมีส่วนผสมของการฟอกขาวนะครับและสารฆ่าเชื้อโรคนะครับเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคหืดหอบได้ครับ ลองสังเกตได้เลยนะครับว่าเวลาเราได้กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดใกล้ๆเนี่ยเราจะรู้สึกแน่นหน้าอกเวียนหัวหายใจไม่ออกนะครับหรือมีอาการอื่นนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับ และอาจนำไปสู่การเป็นโรคหืดหอบได้ในท้ายที่สุดนั่นเป็นเพราะสารเคมีนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยส่งผลต่อเรานะครับคือมันทำร้ายผิวหนังและส่วนอื่นๆของร่างกายได้ด้วยนะครับ บางครั้งนะครับไม่ใช่แค่น้ำยาทำความสะอาดที่ทำร้ายเราโดยตรงนะครับแต่การผสมน้ำยาต่างๆนะครับเพราะเชื่อว่าจะทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับก็ส่งผลเสียต่อร่างกายมหาศาลครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการผสมสารฟอกขาวหรือน้ำส้มสายชูน่ะลงไปในน้ำยาทำความสะอาดที่มีแอมโมเนียอย่างเช่นพวกน้ำยาเช็ดกระจกหรือน้ำยาที่ขัดพื้นนะครับ เอามาผสมเข้าด้วยกันเนี่ยจะทำให้เกิดแก๊สคลอรีนหรือแก๊สที่อันตรายอื่นๆนะครับขึ้นมาด้วยนะครับจึงทำให้ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้ระคายเคืองตาเจ็บคอน้ำมูกไหลไอแน่นหน้าอก และอาจทำให้เกิดผดผื่นคันตามตัวได้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อน้ำยาทำความสะอาดเข้ามาในบ้านเนี่ยควรดูสารประกอบของแต่ละผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับว่ามีสารเคมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะครับและก็ไม่ควรใช้น้ำยาทำความสะอาดบ่อยเกินจำเป็นนะครับเพราะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพตามที่ผมพูดไว้นะครับ และถ้าใครนะครับชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันทุกคนนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับตอนเช้านะครับ ตอนนี้นะครับก็ช่องทางที่ฟังได้คือช่องทาง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับและก็ ถ้าใครนะครับอยากให้ผมมาแชร์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ